ครับ สวัสดีครับ ชาวยูทูบทั่วประเทศทั่วโลก เอ้า วันนี้เล่นหนองสอง เอ้า ผ่านบ่ผ่านบ่ เล่นขี้โคลนครับ เอาโคลนมายัดไว้จะอยู่ไหมเนี่ย เป็นไงน้อ เสี่ยนก เป็นไง ผ่านบ่ผ่าน เอา โอ้ ดินแข็งๆ อยู่ครับ ดินข้างล่างแข็งดีมากเลย แต่ดินข้างบนมีแต่เลน เอา เล่นๆ ไปซะแล้ว โครงการเลี้ยงปลานะครับเนี่ย ของลุงเราผู้กำกับทางชลบุรีพุ้นนี่ รองผู้การเนี่ย เอา สองตำแหน่งเลยบ่ มันสิอยู่บ่น้อ ขี้ตมมายัดใส่ครับ เอา อยู่กับมือแมคโครเรา ปลาไหลสิหลายบ่น้อ เอามากินปลาไหลนำกันเด้อ ชาวยูทูบทั่วประเทศทั่วโลกเฮา เอฟซีเฮา สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ สุผู้สุคนเด้อ เอฟซีเฮาพุ้นน่ะ จวดจาด จวดจาด เป็นได ม่วนกุ๊บ พุ้นน่ะ เล่นขี้โคลน โอ้ ปลาไหลใหญ่บ่มีติฮะ นี่ปลาไหลที่ต้มแซ่บเนี่ย พุ้นน่ะ จวดจาด จวดจาด โซนนี้จะมีปลาไหลไหม ดูซิจะเล่นยังไงพุ้นน่ะ จวดจาด จวดจาด เอา ท่านผู้ชมเอ้ย เป็นไงเนาะ พุ้นน่ะ เล่นขี้โคลน เอาโคลนมายัดไว้ มันแม่นบ่เนาะ โคลนอย่างนี้ ถ้าขุดมาเล่นไปเล่นมาก็เป็นข้าวปาดเลยเนี่ย ท่านผู้ชมเนาะ อยู่กับฝีมือแมคโครล่ะ เก่งบ่เก่งก็เบิ่งกันล่ะ ถ้าเก่งก็การวางแผน ขุดขี้โคลนมาไว้ แล้วก็จับดินแข็งมาปั้นคันคูขึ้น แต่ผมกลัวแต่มันจะสไลด์ มันก็อยู่กับมือคนขับนะครับเนี่ยเนาะ จวดจาด จวดจาดบ่ ดินข้างล่างแข็งเป๊ก ผ่านบ่ เอามาอัปเดตให้ท่านผู้ชมเบิ่งหนองแรก แล้วไปแล้ว อันนี้หนองสองครับ เล่นขี้ตม จวดจาด จวดจาด ทำบ่อตกปลาครับ เอา จวด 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 เอ้ย บ่มีโอกาสลงหรอกครับ ว่าสิได้ขี่แผ่นเหล็กกับขอนไม้ พอดีเป็นดินแข็งข้างล่าง แต่ข้างบนมีแต่โคลน ถ้าลอกมาแล้ว ปั้นอัดไว้แบบไหน เอา อยู่กับมือแมคโคร การวางแผนบริหารจัดการครับ ท่านผู้ชมเอ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ หจก. นามศรีรุ่งเรืองครับ เบอร์โทร 083403577 ครับ ผู้ใดมีการมีงานเอิ้นกันเด้อ เถ้าแก่แมคโครนี่ งานหลายก็มาเฮ็ดนำกัน งานบ่มีก็มาเบิ่งกันล่ะ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี หาเงินยาก เอา สวัสดีครับผม